นๆ อันนี้เรื่องจริงเนาะ อันน้องบัว มันคือเว้าซะง่ายๆ ว่า ก็หลายๆ คนเนาะ ที่มันยามปลดเกษียณแล้ว เขาก็สิพาลูกพาผัวกลับไปอยู่เมืองไทยเฮาละ เว้าซะง่ายๆ โลด เพราะว่ามันไปใช้ชีวิตแบบ อย่างถ้าไปอยู่เมืองไทยเฮาเนาะ ไปซื้อที่แบบที่ว่า คือจั่งบางเทื่อเห็นผู้ใดมีที่แบบที่ว่ามีบ้าน มีสวน มีหยังเนาะ เฮ็ดงามๆ เนาะ โอ๊ย คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดบ้านเฮา เว้าซื่อคิดฮอด อยากไปมีชีวิตอยู่แบบนั้นแหม อยากไปมีชีวิตแบบนั้น เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นชีวิตที่ต่อสู้ คือมันต้องต่อสู้เนาะ ถ้าบ่ต่อสู้ก็ เฮาก็บ่มีชีวิต นี่ไงถึงได้บอกว่าอยู่เมืองนอก จั่งของน้องบัวน่ะ ก็ยอมรับว่าลาว ชีวิตลาวดีระดับหนึ่ง หนึ่ง เขามีสามีดี สามีเงินเดือนสูง ลาวสิเฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็ได้ จั่งน้องบัวน่ะ แต่ถึงยังไงก็ช่าง งานบ้านแกก็ต้องทำอยู่ดี แต่ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยนะ มีเงินรวยจั่งระดับของน้องบัวนี่ บอกเลยว่าลาวก็สิจ้างคนใช้แล้วลาวก็สิบ่ได้เฮ็ดหยัง แล้วลาวก็สิแต่งแต่โต ไปเข้าแต่ร้านเสริมสวย ทาเปลี่ยนเล็บสีนั่นสีนี่แหน่ ก็สิไปหานวดหน้านวดคิงแหน่ ซั่นตั๊ว กันระดับน้องบัวนั่นน่ะ เว้าซะง่ายๆ โลด น้องสาวอิงแลนด์ฉันนั่นน่ะ ลาวมันสิมาเข้าครัวจั่งซั้น ลาวบ่เฮ็ดดอก คันแม่นอยู่เมืองไทยน่ะ แต่อยู่นี่มันต้องเฮ็ดเด้ ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ อยากกินอิหยังก็ต้องเฮ็ดกินเอา หาลางเทื่อสิเฮ็ดกิน ของใช้ของหยังบ่ครบ ก็ต้องดัดแปลง ดัดแปลงหาเฮ็ดกินให้มันได้จั่งซี้จ้ะ ตกลงชมน้องสาวอิงแลนด์นะคะ นี่ว่าซั่น เอ้า แม่นอีหลีแล้ว เอ้ย ระดับน้องบัวเนาะ ก็เห็นของลาวเบิดเนาะ บ้านหลังบักใหญ่บักโต มีผู้ใดได้คือ มีผู้ใดบ่ใครมีคือจั่งซั้นเด้อ สิบอกให้ โดยเฉพาะอยู่อิงแลนด์น่ะ ส่วนมากบ่แม่นว่าโพดดอก เพราะว่ามีน้องสาวอยู่อิงแลนด์คือกัน น้องออย อันนี้เรื่องจริง หาคนบ้านหลังใหญ่ๆ อย่างน้องสาวบัวน่ะ หายากอยู่ ส่วนมากก็จะอยู่บ้านเช่ากันทั้งนั้น อันนี้เรื่องจริง อยู่เมืองนอกน่ะ แล้วบางคนเนาะ จั่งได้ผัวไปเนาะ เว้าง่ายๆ โลด บางคนอยากมาเมืองนอกเนาะ เอ้า มึงสิเป็นอิหยังก็ซ่างหัวมึง แล้วมึงสิเป็นขอทานอยู่ข้างถนนก็ขอให้กูได้ไปก่อนเถาะพู้นแหล้ว สมัยแต่ เว้าซะง่ายๆ โลด สมัยแต่กี้น่ะ บ่ต้องอื่นหยังอื่นไกลดอก กะอาก็มาเมืองนอกก่อนเนาะ เว้าง่ายๆ ก็มาได้ มาเมืองนอกก็ได้ ก็มาย้อนอาแหละ อาลาวก็เว้าอยู่ มึงสิไปคาเลือกอยู่หั่น มึงสิได้มาบ่ล่ะ ซั้นแหล้ว อาเว้าเนาะ มึงสิไปคาเลือกอยู่หั่น มึงสิได้มาบ่ มึงสิไปหาแต่อันของดีๆ อันของรวยๆ ของรวยๆ มันบ่ฮอดมึงดอก ว่าซั่นว่า คันผู้ใดได้แล้วก็ผู้นั้นฟลุก เว้าซะง่ายๆ โลด นั่นคือผู้นั้นฟลุกอีหลี เออ แล้วแต่บุญวาสนาคนบ่เท่ากัน ใช่ๆๆ คุณยาย อันนี้คือพูดไม่ได้อิจฉาน้องสาวนะ ไม่ได้อิจฉาน้องสาวนะ แต่เล่าถึงเพราะว่า คือสิ มันเว้าง่ายๆ ว่ากับน้องบัวนี่ คือสิมัน คือบางทีอย่างเห็นอย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะไม่รู้เนาะ แต่เราเหมือนเราคลุกคลีกันไง หลังบ้านเราก็หลังบ้านอย่างเงี้ย กับน้องออย กับน้องบัวน่ะเนาะ แล้วทีนี้ก็แกก็ บางทีแกขึ้นไลฟ์ขึ้นอะไร เราก็เห็นเนาะ อย่างเงี้ย เออ จ้ะ ก็เลยรู้ความเป็นไปเป็นอยู่ของแกเนาะ ก็คุยกันจิปาถะนี่ล่ะ บ่ซั้นก็เว้าบ่ได้ดอก เออ จั่งน้องบัวน่ะ อันนี้คือไม่ได้พูดถึงบุคคลที่สามนะ เพราะแกก็อยู่นี่ละ แกอยู่นี่ละ เออ <laughs> ตกลงชมน้องสาว จ้ะ ออย <laughs> อันนี้เรื่องจริง เพราะว่า คือจั่งเฮานี่เอาไปเฮ็ดงานน่ะ อันนี้คือเปรียบเทียบจั่งน้องออยกับ เว้าผิด บ่แม่นน้องออย น้องบัวกับพี่เนาะ คือจั่งพี่น่ะ คือพี่ต้องไปเฮ็ดงาน หมายถึงอาทิตย์หนึ่งเขามี 5 วันใช่ไหม เราก็ต้องไปทำงาน 5 วันจ้ะ เราต้องไปทำงาน 5 วัน แต่น้องสาวเราอะ เออ เขาไปทำแค่ 3 วัน แล้วเขาก็ยังบอกเลย จะไปทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนที่แกมาอยู่อิงแลนด์ใหม่ แกก็ไม่เคยทำงานเลย เพราะว่าแกมาแกก็มีลูกเลย แล้วแกก็เลี้ยงลูกมาจนลูกโต พอลูกโตอยู่บ้านก็สิเบื่อเนาะ คนเฮามันก็เบื่อ ก็ออกหาการหางานเฮ็ด เฮ็ดงานก็บ่แม่นไปเฮ็ดงานผู้ใดดอก ก็ไปเฮ็ดซอยลูก เออ เพราะว่าร้านอาหารก็เป็นของลูกสาว ไปเฮ็ดซอยลูก